ครับผมพีระพล เอฟ เอ กรุ๊ปครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณสองอาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอฟ เอ กรุ๊ปครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็มีพวกพญาไก่หนองคายพวกพี่ๆในค่ายครับพี่โยธิน
พวกในค่ายช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุสิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเปิดเกมครบเครื่องครับมวยเข่าครับ
อืมแล้ว อย่างวันนี้เรามาเจอกับนำขบวน
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับผม
คือไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูบ้างครับผม
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าครับมวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินสู้เขาครับผม
อืมก็ตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ไอ้อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
ประตักชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
โอ้ชนะน้องมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
ร้อยเก้าวันนี้มาต่อยร้อย
ร้อยแปด
ร้อยแปดเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงเกินอยู่
เกินอยู่ศูนย์จุดแปด
อืมไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย
ครับ ครับผม
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านิดนึง
ครับ
อืมร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
หรือว่าเย็นนี้พร้อมเจอได้เลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เก็บชัยชนะกลับค่ายเราได้ไหม
ได้แน่นอนครับผม
ได้แน่นอนเนาะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สกลนครครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากเชียร์พีระพล เอเวกรุ๊ปด้วยนะครับไฟต์นี้ทำเต็มที่ที่สุด
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย